สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับบริการ service นาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง Modify Watch Company Limited นะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับนาฬิกา Tag Heuer นะครับ ในรุ่น AQUARACER นะครับ สามร้อย เมตร หรือว่า หนึ่งพัน ฟุตนะฮะ ในรหัส Reference ดับเบิลยู เอ วาย หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ ดอท อาร์ แซด วาย เก้าสองเก้าเจ็ด นะครับ ซึ่งเป็น gen ใหม่นะครับ ถ้าหากเป็น gen เก่านั้นจะเป็น ดับเบิลยู เอ วาย หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ นะครับ ที่ลูกค้าส่งมา service ล้างเครื่องแล้วก็เปลี่ยนถ่านแล้วก็เปลี่ยนซีลยางฝาหลังนะครับ เพื่อจะเพิ่มประสิทธิภาพในการกันน้ำให้กับนาฬิกาเรือนนี้นะฮะ นาฬิกาเรือนนี้นั้นจะมีสภาพตัวเรือนที่ผ่านการใช้งานมาแบบพอสมควรนะครับ เนื่องจากมีรอยขนแมวรอบตัวเรือนแล้วก็สายเลยนะฮะ แต่จะไม่มีรอยลึกแล้วก็รอยหนักนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสภาพเครื่องก่อนที่จะทำการ service นะครับ ใน Tag Heuer นะครับ ถ้าเป็น gen ใหม่ๆนั้นจะอาจจะใช้เครื่องที่ลดต้นทุนมานะครับ สมัยก่อนจะเป็นเครื่อง อี ที เอ จะเป็นตระกูลพวก อี ที เอ เก้าห้าห้า อี ที เอ เก้าห้าหก นะครับ แต่ถ้าเป็น Tag Heuer สมัยใหม่ในยุคของผู้บริหารใหม่แล้วนะครับ ที่เป็น gen ใหม่นั้น Tag จะใช้เครื่อง Ronda นะครับ แล้วก็ถ้าหากเปิดขึ้นมาเป็นเครื่อง Ronda นั้น ก็ไม่ต้องตกใจนะครับว่านาฬิกาของท่านจะปลอมหรือเปล่านะครับ นาฬิกาของท่านแท้แน่นอนครับ เขาไม่ได้ดูที่เครื่องนะครับใน gen ใหม่ของ Tag นะครับ แต่จะดูที่เนื้องานภายนอกนะครับ แล้วก็ที่แน่ๆเลยนะครับ Tag จะมีจุดจ่ายตังค์อยู่แค่จุดเดียวนะครับ ซึ่งจะไม่บอกไปลึกกว่านั้นนะฮะ เรามาดูในเรื่องการ service ดีกว่านะครับ ในการเรือนนี้นะครับ เราก็จะรื้อชิ้นส่วนมาในระบบเครื่อง Ronda ในเรือนนี้นะครับ ทุกชิ้นส่วนเพื่อทำการล้างทำความสะอาดรวมถึงการหยอดน้ำมันจักรนะครับ แล้วก็ประกอบเข้าให้เสร็จสมบูรณ์นะครับ แล้วก็เปลี่ยนถ่านใหม่นะครับ แล้วก็ถ่านต้องเป็นถ่านประเภทที่ใช้ในเครื่องสวิตช์เท่านั้นเลยนะครับ แต่เป็นถ่านชนิดเดียวกับที่ใช้ในเครื่อง อี ที เอ นะครับ ก็คือเครื่อง Ronda นี้เป็นเครื่องสวิตช์เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเมื่อมีการลดต้นทุนนะครับ สเปคของเครื่อง Ronda นั้นราคาจะถูกกว่าเครื่อง อี ที เอ แบบเห็นได้ชัดเลยนะครับ แล้วก็ภาคหลังๆหลังจากที่เปลี่ยนสีของ circuit มาจากสีฟ้านั้นเป็นสีเขียวนะครับ ก็จะไม่ค่อยมี อี ที เอ มาเป็น spare part แล้วนะครับ นาฬิกายุคหลังๆเลยเปลี่ยนไปใช้เครื่อง เก้าห้าห้า แทบจะหมดแทบทุกแบรนด์แล้วนะฮะ แต่ก็จะมีแบรนด์พวก ไอ เอ็น ก็ยังใช้อยู่บางแบรนด์นะครับ แต่ว่าจะหา part ค่อนข้างยากพอสมควรแล้วนะฮะ พวก อี ที เอ เก้าห้า เก้าห้าหก นะฮะ แล้วก็สำหรับเรือนนี้นะครับ ก็เสร็จสมบูรณ์พร้อมที่จะส่งงานกลับถึงมือลูกค้าแล้วนะฮะ แล้วก็ช่างส่วนใหญ่ที่ทำการ service นะครับ อย่างที่เคยกล่าวไปนะครับ ช่างจะทำความสะอาดตัวเรือนและสายแถมให้ด้วยด้วยระบบอัลตราโซนิกนะฮะ และนี่ก็จะเป็นสภาพตัวเรือนที่ดูใหม่ขึ้นนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ไปยุ่งในเรื่องของการขับแต่งตัวเรือนใดๆนะครับ แค่ล้างทำความสะอาดเฉพาะตัวเรือนภายนอกนะครับ แค่นั้นก็นาฬิกาก็ออกมาสวยเหมือนใหม่แล้วนะฮะ เพราะว่านาฬิกาเรือนนี้นั้นมีรอยที่ ไม่หนักนะครับ แล้วก็ถ้าหากท่านใดนะครับสนใจที่จะมาใช้บริการเซอร์วิสนาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง Modify Watch Company Limited นะครับ อย่างที่เคยกล่าวมานะฮะสามารถส่งงานมาทำได้ที่ทางช่องทาง Facebook Fanpage Modify Watch Company Limited แล้วก็อีกช่องทางนะครับก็จะเป็นช่องทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โมดิฟาย ขีด วอช ดอท คอม นะครับหรือสามารถเดินทางนำนาฬิกาของท่านนะครับมาเซอร์วิสถึงที่ร้านได้ด้วยตัวเองนะครับพิกัดร้านอยู่ถนนยานาวาตัดใหม่พระรามสามนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ